ครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับงัวอีพ่อเพิ่นเอามาว่าอยากให้มาถ่ายคลิปให้แน่ก็เลยมาเบิ่งน้ำเพิ่นครับ พี่น้องครับนี่ครับโอ้แม่เพิ่นก็งามตัวละลูกสาวเนาะพ่อเนาะ โอ้ลูกสาวอีพ่อแล้วว่าโอ้ตัวนั้นคือ ตัวนั้นบักเถิกเนาะตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นตัวนั้นโอ้บักเถิก
อันที่ไว้แม่กัน
โอ้แม่คือกันบ่นั่น
สองปี
โอ้ยงัวตัวแม่ นี่ครับพี่น้องครับลูกสาว โอ้สีงามอยู่ตัวละแม่กับตัวใหญ่เติบเนาะพ่อเนาะ โอ้หนังหนาดีพี่น้องครับหางยาว
ใช้ได้อยู่ดอก
ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องครับเอา สำหรับอันผู้สนใจนะครับที่ให้จัดลอยมาทายให้เบิ้งนะครับนี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับเมื่อวานแนวลงเฟซให้เบิ้งครับโคมนี่ละพี่น้องคู่นี่ละสองแม่ลูกกำลังงามๆเลยลูกสาวเพิ่น นะครับอืม โอ้งามงามงามอีหลีอยู่พี่น้องครับนี่ นะครับโอ้ตัวนี้มันวัวถึกบ่แม่นวัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ที่ไว้
โอ้ย ใหญ่เจินเถื่อนเลยตัวนี้ ปอด
ตัวนี้สองปีสองเดือน
โอ้เอายืนเทียมกันเบิ่งเอาอยู่นี่ลูกอยู่นี่ละ ได้บรรยากาศแล้ววันนี้ นี่แหละครับพี่น้องแวมาหาอีพอพอดีเอาเอาต่ำกันแล้ว ดึงออกพ่อดึงออกมันหวงลูกมันหวงลูก เอา เศร้าเศร้าเศร้ามาพี่มาพี่ มาทางพี่ โอ้ยอีนี่แห้งว่ะอีนี่ไปลูกมามา แน่แน่ ไปไป โอ้หมอนี่ก็อยากสู้ขนาดเลยไหม เห็นไหมน้ำเขา ให้เขาไปหากินยา ปุ่นไปทั้งปุ่นเลยพ่อ โอ้ลูกสาวงามดีพี่น้องครับ ขาเขือหุ่นเหินนะครับโอ้ เก่าท่าเก่าท่า งามงามงามพี่น้องครับเอาสำหรับผู้เพิ่นบอกให้มาทายงัวให้เบิ้งนะครับมาอีกแล้วพี่น้องครับอีกโคมหนึ่งนะครับ นะคุณพี่ทั้ง อ่า พุทธไทยสงฆ์ว่าจังไดเนาะนะครับได้มาอีกโคมหนึ่งแล้วเด้ออีพ่อเพิ่นว่าจะขายออกว่าซั่นเพิ่นว่าสิลงหน้าแล้วเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงเพิ่นว่า นะครับก็เลยมาเบิ่งให้พี่น้องครับนี่ งามดีงามดี นะครับอืม ราคาอีพอเพิ่นห้องไว้ห้าสิบเอ็ดนะพี่น้องเด้อ นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับนะ ถ้ามันต่อรองได้ก็จะได้ค่าน้ำมันจากพันอยู่ว่าจัก นะครับอีพอเพิ่นเอื้อนไว้ห้าสิบเอ็ดครับงัวโคมนี่นะครับพี่น้องนะครับลูกสาวครับพี่น้อง นะครับนี่ตัวแม่เพิ่นลูกแรกหรือลูกสองพ่อนี่
ลูกแรก
ลูกแรกบ่ โอ้งัวลูกแรกเลยพี่น้องครับนี่ งัวลูกแรกครับ อยู่ในท้องกัเจ้าน้อยกระสมอีกตัวนี้เนาะ งัวลูกแรกงัวลูกแรกว่าจะนี่พอแล้ววะนะครับอืม งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้ออีพอเราบอกมาแล้วว่าครับ เป็นงัวลูกแรกว่าสันแล้ววะ <coughs> งามงามงาม นะครับหุ่นห้างดีนะครับเนื้อหนังหนาดี นะครับลูกสาวกะหูดีดีตัวละมานี่ลงมา มานี่มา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 นะครับอ่ะนี่ก็คือลูกสาวเพิ่นนะครับ อืม เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพิ่นนะครับ พี่น้อง ตัวแม่ก็โอ้เขาท่าดีนะครับ เออไหนุ่มดี นะครับตัวสีแดงพี่น้องครับงัวแดง นะครับ จะเป็นประมาณงัวงัวกลางแหละเขาเจ้าเอื้น งัวกลางลาด นะครับงัวลาดกลางบ้านเฮาว่า นะครับพี่น้องครับงามงามโยโลกโยโยจะไปหากันอีกเด้อจะน้อยก็ตำกันอีก นี่ครับเอา คลิปนี้เอาสั้นๆกับพ่อพี่น้องนะครับให้เบิ้งสั้นๆซ้ำนี่แหละคลิปนี้นะครับเนาะจะร้อยสิเอาเห็ดละโงกเมื่อ ให้ผู้เฒ่าล่างก่อนมาเอาเห็ดได้ครับพี่น้องก็เลยแล่นมาหาอีพอเลยมาเบิ่งงัวนำอีพอแล้วมาใหญ่งัวอยู่พี่ นะครับก็เลยลงมาหาอีพอเลย นะครับปุ้ยแม่นี่คืองามแต่พ่อเนาะ เอาย่างลวงมาเบิ่งแม่นี่จักหน่อยก่อนพี่น้องถ่ายใช่คลิป
แม่นี่
ปุ้ยงามงาม
แม่นี่ที่ว่าสองปีสองเดือน
ซี่ ซี่ไหวนี่คือพันธุ์ของเพิ่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้
พันของเพิ่น
พันธุ์ซี่ไหวนะครับพี่น้องครับอุ้ยแดงเครื่องดำดีเนาะพ่อเนาะหางตกดินกาดสาดเลยพี่น้องพ่อนะ
ที่ไว้
แดงเครื่องดำเลยนะครับตัวนี้บ่จะขายบ่พ่อ
ผมบ่ใจแล้วต้องถามเขาเบิ่ง
โอ้ โอ้ต้องถามเจ้าของ
ถามลูกสาวเขาเบิ่ง
ถามลูกสาวก่อน โอ้ตัวนี้คักคักคักพี่น้องครับใหญ่ดี งวดสองปีตอนนั้นเนาะพ่อเนาะ
สองปีสองสองเดือน
สองปีสองเดือนสะดือย้อนบักยาวเลยพี่น้องพุ่นนะอ๋อโถ ซี่ไหวอีพอแล้ววะเนาะเป็นพันธุ์ของมันเนาะพ่อเนาะ
สี่ไว้ สี่ไว้งวดื
อ ม
พันสี่ไว้ มีสี่ไว้มี
พันธุ์ซี่ไหวอีพอแล้ว
เอฟ เค สามหนึ่งมันหลายตัวหก้เก้าหกแปดโอ้ยหลายหลาย้
โอ โอ อันนี้ซี่ไหวอีพอแล้ววะ
เออตัวนี้สี่ไว้
ตัวไหนก็อีแม่ม่านตัวนั้นบ่
แม่บ้านตัวนี้
ตัวใหญ่น่ะบ่ที่เพิ่นลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่ เดี๋ยวยางไปเบิ่งอีแม่ม่านนำก่อนพี่น้อง นะครับอันนี้แม่ลูกนะครับ อีพอว่าต้องการหาสิบเอ็ดนะครับหาสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าตัวนั้น อีซี่ไว้เนี่ยบ่ทันได้ถามลูกสาวอยู่เพิ่นสิขายบ่บ่ฮู้นะครับ มาเบิ่งตัวนี้ก่อน เนี่ย ตัวนี้แม่ม่านครับงัวใหญ่ อุ้ยเขาแม่อุ้ยบ่กล้าเข้าใกล้เด้มันแนมคือจัง จ้องดีขนาดนี้ป๊อดมาหนาแท้พอ เนี่ยเพิ่นส่งให้พี่น้องครับ
ลูกแปดเดือน
อุ้ยท้องบ่พ่อ
ท้องแปดเดือน
สิคลอดแล้วตัวเนี่ย
ที่คลอดเลยดิ
อีพอแล้วว่าท้องแปดเดือนพี่น้องครับนี่อยู่ในท้องนี่แปดเดือนสิออกแล้ว นะครับ ป๊อดโถ แต่ว่าราคากับสมน้ำสมเนื้ออยู่ดอกเพิ่นห้องไว้แปดสิบถ้วน นะครับนะนายฮ้อยเคียนเพิ่นบอกจานร้อยเมื่อวานนี่ห้องไว้แปดสิบถ้วนนะครับพี่น้องครับงัวแม่ม่านท้องบักใหญ่เลยครับแปดเดือนแล้วอีพ่อว่าสิออกแล้วเด้นี่
ลูกที่สามนี่ท้องนี่
โอ้ย
ลูกที่สามท้อง
แสดงว่าได้ลูกมาสองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
เอาในตัวที่สามนะพ่อเนาะ
ตัวที่สามสิออกอยู่นี่
ไม่บักหนาเลยพี่น้องครับ อ๋อตัวซ้ำสร้างหน่อยมันตัวนี้ ใหญ่กว่าสร้างหน่อยนะพ่อเนาะ
<laughs> ไม่ใหญ่กว่าตัวใหญ่
โอ้ ยพ่อนะบ่กล้าเข้าใกล้แล้ว งัวแม่ม่านบ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเด้ พุ่นน่ะโอ้ยเขาแม่ ลูกที่สามอยู่ในท้องนี่เนาะพ่อเนาะ
เอออยู่ในสามในสอง
เออลูกที่สามอยู่ในท้องครับพี่น้องตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ สำหรับผู้ใดมักของใหญ่
อืม
นะครับมักของใหญ่แล้วก็แม่ม่านพร้อม
มักใหญ่มักงาม
นะครับแต่ว่าลูกอยู่ในท้องบ่ฮู้ว่าตัวเถิกหรือตัวแม่บ่ทันฮู้
อ๋อว่าตัวนี้อันคนตะเศร้าเบิ่ง
<laughs> ครับฮู้แต่ว่าท้องแปดเดือนแล้ว นะครับแม่ม่านเดี๋ยวขออนุญาตให้เบิ่งถ่ายจักหน่อยได้อเด้อลูกเด้ออย่าอวยมาเด้อ
อีกสองเดือนก็คลอดนะ
อีกสองเดือนเนาะพ่อเนาะ
อีกสองเดือนก็คลอด
อีกสองเดือนได้กินน่องครับ โอ้ยเงาหางมาใหญ่ครับแต่ เครื่องดำเงื่อนเนาะพ่อเนาะ เออญาติเพิ่นตื่นกล้องซะได้บ่เข้าใกล้ดอกพี่น้อง โอ้งามเฮียงครับพี่น้อง งัว ลูกอยู่ในท้องแปดเดือนพี่น้องครับลูกนี่ตัวที่สามเพิ่นว่าอีพ่อว่า นะครับเพิ่นห้องอยู่แปดสิบถ้วนครับงัวตัวนี้ ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องครับตัวนี้ครับซื้อหนึ่งได้สองเด้อ นะครับโอ้งามงามงาม แต่ว่าถ่ายบักใหญ่เป๋เป่งเป๋อยู่ว่าสิเอาสั่นๆเลยสิได้เอายาวเลยคลิปนี่พี่น้อง เอาบ่ตื่นดอกลูกบ่ตื่นดอก อืมบ่ตื่นบ่ตื่น ตื่นกล้องซะแล้ว
งามคักอยู่ดอกงัวตัวนี้
งามนะพ่อเนาะ
งาม
โอ้ย
งามหลาย
คักคักคักอีหลีอยู่มักของใหญ่ตรงตัวนี้ครับคันมักของน้อยตรงตัวนี้พี่น้องนี่ <laughs> นี่ตัวนี้ของน้อยสองแม่ลูกนี่ กะบ่น้อยแห้งพี่น้องก็ถือว่าเป็นงัวลาดมากลางเนาะพ่อเนาะ
งัวงัวงัวกลางงัว
งัวกลาง
งัวประมาณ
เออบามันกลางเนาะพ่อเนาะลูกลูกเพิ่นนอนนี่ครับ
ประมาณกลาง เออ
แต่ว่าหูหูได้พี่น้อง นี่เห็นบ่หูหู อีลาน้อยอีสาวน้อยนั่นเห็นบ่
แต่ก็บอกเพิ่นแน่ว่า
<laughs>
นี่ว่าไทยกระโดดอยู่
ไทยกระโดนก็มี
สองตัว
โอ้ตัวไทยกระโดนนี่พ่อก็มีสองตัวเนาะแต่ว่าบ่ได้มาพี่
อ่ามีสองตัวไปไปสนใจ มาเอาล่ามไว้แล้วขางเงี้ยนเอามา
โอ้อีกข้างพุ่นเนาะงัวไทยกระโดนงัวกระโดนก็คือว่างัวจิปอบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง
ตัวละหมื่นกว่าบาท
โอ้ตัวละหมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาท
โอ้สีซ้ำกันกับผมไปทายอยู่บันแต่นะบ่ตัวละหมื่นกว่าเออประมาณเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
เออ นั่นแหละก็มามา
อืม
ซื้อด้วยกันนั่นแหละ
งัวราคาหมื่นกว่า นะครับอืม
หมื่นกว่าบาท
แต่ตัวนี้โอ้ยแต่แม่นหูคักลูกสาวข่อย
อืม
อืมอืมอยากมีเงินเด้เสียไปไว้คอกอีก คันมีเงินเสียเมื่อคอกน้ำอยู่ในหมู่กำลังหลายอยู่คอกอยู่คอกผมก็ซื้อไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ปีนี้ตกมาปีนี้เป็นบ้าซื้องัวยังวะ เจ็ดแปดตัวแล้วงัวผมอยู่คอกกัน
โอ้
ซื้อนี่ละ ให้นายฮ้อยเคียนเพิ่นนี่ละหาให้
อืม
นี่นะโอ้ยมาโหแต่อีละ
ตัวไปก็ดี งัวซื้อแล้วมันขาดทุนดอกงัวน่ะ
อืม อืมพวกน่ะโอ
ทำไมตัวนี้ให้ญ่ขึ้นนี่ก็
ย อืมอืม
กำไรอีกแล้ว
ขั้นเขียวขั้นเขียวอืมอืม อืมพวกน่ะเครื่องหูแต่ละไปไปกินยา
แต่น้อยนี่แม่มันสมนี่กัน
ใกล้แล้วตัวพ่อเนาะ
เออสมนี่ก็แต่งัวฟรีเลยขายแม่นบ่ล่ะ
อืม
อาจจะว่ามันทองนี่ก็ได้ทุนขึ้นเลย
แม่นละพ่อแม่นแล้ว
แต่งัวฟรีเลย
เนาะราคาซ้ำนี่ก็ถือว่าพอฟังอยู่ดอกพี่น้องนะครับ
สี่ห้าหมื่นบ่สิบ่แพงดอก
งัวงามงัวงามนะครับงัวหาหมื่นกว่าถือว่างามอยู่พอราคาพอฟังครับบ่แพง
อืม
บ่แพงแห้งแล้วก็บ่บ่ถือแห้ง
ทำนี่ล่ะ
นะครับพอดีพอดี นะครับเอา แม่เพิ่นอยู่ในหลุมซื่อๆนะพี่น้องเด้อลูกเพิ่นอยู่เทิงทาง นะครับ
กินกินยาดีครับ
ตัวนั้นก็งามเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ว่าไหนเนาะพ่อเนาะตัวนั้นเนาะ
ตัวนั้นเพิ่นของลูกสาวเพิ่นบ่ได้ว่าจังไดดอก
อืม เอาได้มาแล้วก็พาเบิ่งยาวๆก็ได้พี่น้องครับเอา จักสิบนาทีพอละ จะได้ก็ได้เบิ่งแล้ว เอาเสียเวลาหน่อยๆ เพราะว่าเสียเอาเห็ดเมื่อให้ผู้เฒ่าล่างจะได้เห็ดละโงก ได้มาบักหลายเลยมันนี่ยี่สิบโลครับพี่น้องมันนี่
โอ้สนใจอยู่เด้ออันบอกบ่ได้ก็สนใจเฮ็ดละโงกบ่ได้
เห็ดละโงกนั่นแหละครับตอนนี้ผมก็มาเอา เอาเมื่อล่างแล้วก็สิส่งใส่กองโฟมให้พี่น้องอัดน้ำแข็งนะพ่อเอาไปล่างไปลวกซะก่อน
เออ
นะครับกันส่งไปโลดยานมันเปื่อยก็เลยต้องล่างต้องหนึ่งซะก่อน นะครับ ต่างป้าพี่น้องมาเบิ่งงัวน้ำคลิปนี่นะครับโอ้ขากหลาย อืม ตัวนี้บ่ท่านไหนว่าเนาะเอาตัวปุ่นก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออตัวนี้ ตัวนี้มันเลยว่าเขาว่าเฮ็ด
เออ
งัวเป็นคอกแท้ก็บ่จัก
ครับอืมเอาว่าแต่ตัวนี้ละพี่น้องตัวนี้อีพ่อเราห้องมาหาสิบเอ็ดถ้ามันส่งค่าน้ำมันก็สิได้อยู่ว่างพันหนึ่งนี่ละหาสิบส่วนเราก็สิเอาอยู่นะครับเนาะจะได้ยังโทรมาหาอาจารย์หลอยก็ได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อ นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่าคือเดิม นะครับสำหรับงัวโอ้ยห่วงลูกห่วงลูก <laughs>
เอออยู่ดอก
บ่เข้าไปใกล้ดอกกินยาซะเออ หูอยู่หูอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นพะวงเพิ่นห่วงลูกหน่อยเพิ่นซื่อดอก ตัวนี้แห้งงามเด้อพี่น้องเด้อเอ้าถ่ายๆคลิปเอาอีกจังหน่อยนึงครับพี่น้องนี่แม่ใหญ่ สำหรับผู้ใดมักเล่นของใหญ่พี่น้องครับแดงจึ้งครึ่งเครื่องดำปื้อ หางยาวตาซาตกดิน นะครับถ่ายบักใหญ่เป๊ะเป้งเป๊ะนะครับท้องแปดเดือนพร้อมที่จะคลอด พร้อมที่จะได้กินน้องพี่น้องครับนะผู้ใดเอาไปกันรุ่นเอาครับอยู่ในท้องโตถึกหรือตัวแม่ เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องครับเดี๋ยวสิได้ขออนุญาตผลมาแล้วนะพ่อน้องอ่ะขอบพระคุณที่พ่อหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ